Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. Uh-huh, I'm worth it. Gimme, gimme, I'm worth it. Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. Uh-huh, I'm worth it. Gimme, gimme, I'm worth it.
เลยคะวันนี้
เอาห้าชิ้นค่ะ
เอา ได้ค่ะเอาชิ้นอะไรบ้างคะ
อันนี้อันนี้
จ้ะเท่าไหร่คะ
และนี่ค่ะ
ได้จ้ะ
คุณพี่มาซื้อขนมร้านพี่อ้วนบ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะ
แล้วทำไมถึงชอบมาซื้อขนมร้านพี่อ้วนนะคะ
อร่อยค่ะ แล้วก็สดค่ะ แล้วก็ชอบ
สดเหมือนไหมคะ
ชอบชอบขนมหวานแล้วก็ชอบแม่ค้า
และสูตรพี่เนี่ยมีเคล็ดลับอะไรเด็ดไม่เหมือนกับร้านคนอื่นนะคะ
มันก็คล้ายๆกันแต่พี่ใส่ใจและความรักเขา
พี่อ้วนนี่เรียกว่า อยู่กับขนมมาเกือบทั้งชีวิตเลยก็ว่าได้นะคะ
ยี่ ยี่ห้า
ยี่สิบห้าปี มาอยู่ที่นี่ใหม่ๆนี่ พี่ก็ ไม่ได้มาเปิดร้านอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่เล่ร่อนขายขาย
เออ ก็คือขับรถหรือเปล่า
ใช่
ขับรถแล้วก็เอาขนมเนี่ยใส่อยู่ท้ายรถแล้วก็ไปขาย
ใส่ ทางร้านอาหารไทยกงสุลใหญ่การท่องเที่ยวการบินไทย แรกๆเลยอ่ะจริงๆนะจริงๆ
อ๋อ
เสร็จแล้วพอเย็นๆก็มาขายร้านอาหารไทยเพราะอาหารไทยมันเปิดตอนเย็น
ก็ แล้วร้านนี้นี่มาเปิดเองนี่กี่ปีแล้วคะ
ที่จำได้เปิดเปิดขนมเนี่ยสิบเก้าเมษายนปีที่แล้วปีกว่าๆละใช่ใช่
อืม ก็คือว่าสานฝันจาก แม่ค้าขับรถขายขนมหวานจนมาเป็นเถ้าแก่เนี้ยแล้ววันนี้
ใช่
มีร้านเป็นของตัวเองไหนขายดีกว่ากันนะคะเมื่อก่อนขับรถกับเปิดร้านตรงนี้เองค่ะ
อืมใช่ใช่ มันขับรถมันก็ดีแบบนึงคือเราขายแบบหมดแล้วหมดเลยมันเหนื่อยจนต้องขับรถไปพอซื้อนะเออเหมือนออโต้
เมื่อก่อนได้ยินว่าขับไปไกลก็ก็มีนะคะไกลมากเลย
เคยเคยถึง
เออ
มี ก็เริ่มล่าสุดก็ก่อนจะเปิดร้านก็ไปแจกที่วัดเปิดใหม่ที่นิวคาสเซิลอ่ะอันนั้นขายด้วยแล้วก็ทำทำโรงทาน
เคยเห็นเจ๊อ้วนทำโรงทานด้วยที่วัดอนันเดลด้วย
ตอนนี้ทุกทุกปีต้องรับนะสิ่งที่ทานอ่ะ
นะคะ อืม
เดือนตุลาจะมีงานอะไรเงี้ยด้วยทุกวัดทุกทุกครั้งที่มี
ค่ะ อืม ขนมนี่ไม่ใช่มีอย่างเดียวนะเดี๋ยวเราตามไปดูตรงข้างหน้าร้านกันดีกว่า
ขนมต้มนะคะภาษาบ้านเราเรียกขนมโดนหลอกค่ะ ขนมมันปิ้ง
ขนมอะไรคะพี่อ้วน ข้าวเหนียวแดงจ้า อันนี้นะคะ นี่ข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวดำอันนี้ข้าวเหนียวใบเต ใบเตยบ้านเราจริงๆก็เรียกข้าวเหนียวตัดอ่ะ
ขนมชั้นค่ะชั้นใบเตยค่ะ โอเคอันนี้หม้อแกงนะคะหม้อแกงถั่ว อันนี้ข้าวเหนียวดำสังขยาค่ะหน้าใบเตยหน้าสังขยา ต่อด้วยวุ้นมะพร้าวอ่อนนะคะเป็นมะพร้าวสดนะคะอันนี้ขายดีมากค่ะ แล้วต่อด้วยตะโก้เผือกค่ะอันนี้อันดับหนึ่งของร้านค่ะ โอเคอันนี้กล้วยปิ้งค่ะ กับมันนึ่งมันสำปะหลังนึ่งนะคะ
โอเคมาเปิดร้านกี่โมงอะคะพี่อ้วน
จริงๆพี่มาทำประมาณตีสี่ครึ่งอ่ะเปิดมาเตรียมมาเปิดที่ทำนี่คือลูกค้าชอบทุกอย่างเลย
เตรียม ก็
ติดลูกค้าติดใจพูดง่ายๆนะ
ขายดีทุกตัว
ใช่ทุกจุด
ทำรอบเดียวแล้วก็ขายไปทั้งวันยันหกโมงเย็น
ถ้าเกิดเราไม่พอเราก็ทำเพิ่มตรงเลยตัวบริหาร
อันนี้ถ้าข้าวเหนียวดำ
อืมธรรมดามูลแล้วคนเวียดนามชอบก็คิดไปถึงเพราะว่าเราไม่มีกินคนไทยยังไม่กินตัวนี้ตัวเนี้ยแบบ ตอนแรกๆก็ไปทำขายแล้วที่คนเวียดนามเขามามาเนี่ยเขาขอซื้อแรกๆเลยอ่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็เริ่มทำทำแล้วมันก็เออแต่จริงๆตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่บัวลอยอ่ะ
บัวลอย
บัวลอยมะพร้าวสดเป็นน้องกำลังเนี่ยเขากำลังทำ
ตัวนี้ก็ขายดีนะคะ
ไม่เคยขาดสักวันหนึ่งทุกวันต้องมีทุกวันใส่มะพร้าวมันสดอ่ะมันจะหอมมะพร้าว
อันนี้มันไม่ใช่บัวลอยอะค่ะ
อันนี้มีสาคูบัวลอยจะมันจะดึงๆอะมันจะกินแล้วมันจะแบบเหมือนเราเหมือนเราเคี้ยวผู้ชายเด็กๆ
โอ้ย หนูก็เปรี้ยวปากเลยค่ะพี่พูดซะเนี่ย นี้ใช่ร้านเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะขายอาหารแล้วก็ขนมด้วยกันร้านเดียวกัน
แล้วใครเป็นคนทำ
เนี่ยพี่ทิพย์ค่ะ
อ้าวพี่ทิพย์
ฝีมือเอกฝีมือเอก
อ่าพี่ทิพย์นี่เป็นพี่สาวพี่อ้วนนะ
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นข้าวมันไก่ค่ะข้าวมันไก่จะขายดีมาก เรามีผัดกะเพราผัดซีอิ๊วราดหน้าส่วนใหญ่ลูกค้าจะมาทานข้าวมันไก่มากกว่าค่ะ วันละสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้นนะคะ จีนเวียดนามก็เยอะนะคะไทยบ้าง
พี่ทิพย์มีส่งอาหารตามร้านในเมืองด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อนั่นเป็นธุรกิจของพี่ของครอบครัวพี่อีกอันหนึ่งคนละคนละเจ้าที่นี่
ค่ะ
นะคะแต่ว่าขนมก็ พี่ก็ดูแลทั้งสองร้านนะคะเป็นคนดูแลสูตรทั้งหมดอ่ะอันนี้ก็เหมือนกันพี่ก็ดูแลอยู่
ค่ะ แล้วในเมืองนี่ส่งร้านไหนบ้างคะ
ในเมืองพี่ก็จะมีร้านแทบทุกร้านนะคะร้านรังผึ้งร้านเรือนชายพรทิพย์แม่เชงละมุนเปิดประมาณแปดโมงถึงหกหกโมงเย็น
ค่ะ
แต่พี่จะมาที่เนี่ยตีสี่ตีห้านะคะทำขนมกันเพราะขนมทุกอย่างทำสดหมดนะคะทำสดทำแล้วขายเลย
ค่ะ ทำวันต่อวัน
วันต่อวันเลย
ขนมนี่พี่ส่งเองด้วยหรือเปล่าคะคนสั่งเยอะๆนี่รับส่ง
รับค่ะแต่ว่าบางทีก็ต้องมารับเองที่นี่เพราะว่าเราไม่มีคนส่งแต่ถ้าเยอะๆเราก็ส่งไปได้นะถ้ายอดสูงๆหน่อยนะคะ
ก็
เยอะๆก็มีแถม มามีแถมมีลดกันได้ต่อรองกันได้ค่ะนี่คนไทยด้วยกันอยู่แล้วเสมอ
ราคากันเองนะ
กันเอง
ใครสั่งนะคะสี่สิบบาท สี่สิบเหรียญ สถานเล็กสามสิบค่ะ เฮ้ thank you เลี้ยงบัวลอยต่อเลยนั่นน่ะโหเสียทาโล